โอเคครับ ในช่วงเวลาปี สอง ปีที่ผ่านมานะครับ กระแสของ SmartHome นะครับ ตอนนี้เข้ามาในชีวิตเราเยอะขึ้นมากมายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น GoogleHome แล้วก็ Amazon Alexa นะครับผม แต่ก็จะมีบริษัทหนึ่งนะ ที่เขาพัฒนาแบบเงียบๆ <laughs> ก็ไม่ได้เงียบซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าเบาบางกว่าค่ายอื่นๆนะครับ ยี่ห้อนั้นก็คือ Apple นะครับผม เขาจะมาในชื่อของ Apple HomeKit แต่ประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยนิยมใช้นะครับ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่สามารถรองรับ HomeKit เนี่ยมันน้อยเหลือเกินแล้ว และไอ้ที่น้อยเนี่ยก็คือราคาแพงด้วยนะครับผม แต่วันนี้นะครับผมจะมารีวิวอุปกรณ์นะครับที่สามารถใช้ใน HomeKit ได้ แต่ไม่ได้รองรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ มันก็คือ smart plug นั่นเองนะครับผม เราจะใช้ปลั๊กเนี้ยในการเปิดปิดอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าที่ไม่ไม่ได้เป็น smart ได้นะครับ เช่นพัดลมนะครับ เราเสียบพัดลมเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็สั่งแอปให้มันเปิดปิดพัดลมได้นะครับผม หรือว่าจะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ เป็นอะไรก็ได้นะครับที่เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วสามารถเปิดปิดได้ผ่านอุปกรณ์ smart plug นี้นะครับผม อุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ผมจะรีวิวก็คือเป็นหลอดไฟอัจฉริยะนะครับผมเราสามารถเอาหลอดไฟดังกล่าวเนี้ยเสียบเข้าไปในขั้วหลอดไฟแล้วก็เปิดสวิตช์ไว้ตลอดเวลาเราก็สั่งเปิดปิดตัวนี้ผ่านแอปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซตค่ากันเลยนะครับว่าเราจะทำยังไง แล้วก็เราจะเชื่อมกับ Apple HomeKit ยังไงนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่ผมเสียบไฟไปแล้วมันก็จะกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหมกระพริบดึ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 บเนี่ยนี่นะครับระหว่างที่ไฟกระพริบกระพริบนะครับเราก็ไปโหลดแอปที่ชื่อว่า Do Home มานะครับแอปนี้เลยเสร็จแล้วเราก็เข้าไปในแอป Do Home นะครับจะเห็นว่าผมทำการเชื่อมปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เชื่อมหลอดไฟอีกดวงนึงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลบปลั๊กออกก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเชื่อมให้ดูในวิดีโอนี้นะหลังจากที่ไฟกระพริบกระพริบแล้วไฟติดเป็นแสงขาวแบบนี้แล้วนะครับให้เรากดบวกมุมขวาบนนะครับในแอป Do Home นะครับเสร็จแล้วเราเลือกไปที่ Color Bulb เสร็จแล้วมันจะไม่รองรับ Wi-Fi ที่เป็น ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับเราต้องเปลี่ยนเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก่อนนะครับผมโดยที่ไปที่ Setting นะครับแล้วก็เปลี่ยน Network นะครับไปที่ สองจุดสี่ กิกโอเคครับเสร็จแล้วเรากลับมาที่แอปเดิมแล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ password ไปครับตรงนี้นะครับเขาจะบอกเราว่าไอ้ไฟเนี่ยมันกระพริบอยู่ไหมถ้าไฟไม่กระพริบให้เปิดปิด สามถึงห้า ครั้งจนกว่ามันจะกระพริบแล้วเป็นแสงขาวแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กด next ไปครับเขาจะย้ายหน้า setting ของโทรศัพท์เรานะครับเพื่อเชื่อม Wi-Fi ที่ชื่อว่า Do Home แล้วก็ เอ เอ็กซ์ ข้างหลังก็คือรหัสเครื่องนะครับในที่นี้นะครับของผมจะชื่อเป็น Do Home แล้วก็ อี ดี เอฟ อี นะครับผมแล้วก็เชื่อม Wi-Fi ของตัว Do Home ไปเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เชื่อม Wi-Fi แล้วมันจะมี notification ขึ้นข้างบนว่าเราเชื่อม Wi-Fi แล้วให้ให้เราคลิกกลับไปที่แอปนะครับ หลังจากนั้นก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วหน้าก็จะเข้ามาในหน้าสแกน device ตัวนี้นะครับผม จะใช้เวลาไม่นานมากนะครับ เสร็จแล้วไฟจะดับไปอย่างนี้นะครับ โอเค พอไฟดับเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือการเซตค่าแล้วก็ add เข้าไปในแอปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแอป Do Home นะ เราก็ตั้งชื่อไป อันนี้ผมจะตั้งชื่อว่า Bubs B นะครับ Bubble B ไม่ใช่ไม่ใช่ Bubs B ครับโอเคแล้ว confirm นะครับพอหลังจากที่เรา confirm เรียบร้อยแล้วเราคลิก done นะครับ สุดท้ายหลอดไฟก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าแอปของเรานะครับ เราก็ลองเปิดปิดดูครับ เปิดอยู่นะครับ แล้วก็ปิด โอเค เปิดปิดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไฟนิดนึงนะครับ เปลี่ยนเป็นแสงขาวแล้วกัน Temp นะครับ R temp คือ cold กับ warm ก็คือขาวกับส้มนั่นเองนะครับ ถ้าเป็น color ก็คือเป็นสีสี อาร์ จี บี นะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นสีขาวก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ดูง่ายๆนะครับนี่ อันนี้คือปิด อันนี้คือเปิด นะ จะได้ดูง่ายๆนะ พอไฟมันเชื่อมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราไปที่จุด สาม จุดบนขวานะครับ ตรงนี้ กดไปปุ๊บ ให้เราไป enable ตัว HomeKit Mode นะครับ เสร็จแล้วเราก็โอเคไป เดี๋ยวผมจะสอนนะวิธีนี้ จริงๆ เมื่อกี้เขาจะสอนเฉยๆว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ เสร็จแล้วนะ เราก็ไปที่หน้าแอป Home นะครับ พอหลังจากที่เราเข้ามาในที่แอป Home เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราคลิกบวกบนขวานะครับ แล้วเราพี่ไปที่ add accessory นะครับ เสร็จแล้วพอเรามาถึงหน้านี้ใช่ไหม เราก็ไปที่ more option ข้างบนนะครับ สีส้มๆเนี่ย โอเค แล้วไฟของเราก็จะขึ้นมาตรงหน้านี้แล้วนะครับ ตรงเนี้ยก็คือเขาจะบอกว่าอุปกรณ์ชนิดนี้เนี่ยไม่ได้รองรับจาก Apple นะ เราจะ add ใช่ไหม เราก็ add ไปครับ เพราะมันก็ไม่ได้รับรองจริงๆนะ <laughs> โอเค รหัสก็คือหนึ่งถึงแปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก continue เลยครับ นี่ก็รอครับ อันนี้จะใช้เวลาสักสักพักหนึ่งนะครับในการ add เข้าไปในแอป Home นะครับ เพราะว่าเขาต้องดึงข้อมูลที่เป็นแสงสีขาวแล้วก็เปิดปิดแล้วก็ อาร์ จี บี เข้ามานะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ ถ้ามันเข้าได้แล้วนะครับ อันนี้จะเปลี่ยนสีมันจะแบบวาบนิดนึงนะครับผม แล้วเสร็จแล้วเราก็เลือกห้องนะครับที่เราจะใส่ของผมจะใส่เป็นห้องนอนผมนะ โอเค หลังจากนี้เราก็ตั้งชื่อครับ ผมขอตั้งชื่อเป็น Bubs B เหมือนเดิมนะครับ Bubs B นะครับแล้วก็ continue ไปนะครับ เสร็จแล้วอันนี้ add automation ตรงนี้เรายังไม่ต้อง add ก็ได้นะครับ เรา continue ไปก่อน เขาก็จะแจ้งว่าไอ้หลอดไฟดังกล่าวนะได้ถูก add มาในบ้านของผมแล้วนะ โอเค ผมก็คลิก done ไปนะครับผม หลังจากนั้นนะครับหลอดไฟนะครับก็จะ add มาอยู่ในหน้าของ home ของบ้านเราเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นห้องผมนะ ห้องนอน ผมลองกดปิดดู โอเค ปิดนะครับ ลองเปิดดู โอเค เปิดนะครับ อันนี้ก็คือ add เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนสีไฟ อยากจะเปลี่ยนความสว่างเนี่ย เราก็กดค้างครับ ในนี้จะมีความสว่างครับ สว่างมาก โอเคนะครับผมเมื่อกี้กล้องแบตหมดนะ มาต่อนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีไฟนะครับ เราก็กดไปที่สีอีกทีหนึ่งมันจะเขียนว่า edit นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสีไฟได้เลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็น อาร์ จี บี ก็ color ถ้าจะเปลี่ยนเป็นสี warm หรือ cold ก็ไปที่ temperature นะครับผม โอเคนะครับสำหรับการ add หลอดไฟก็ประมาณนี้ ถ้าใครมีปัญหาก็ถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ต่อไปนะครับจะเป็นการเซตปลั๊กนะครับผม มาเดี๋ยวตามมาดูเลย
โอเคครับ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กไฟเสร็จแล้วนะครับ ไฟมันจะติดแบบนี้ใช่ไหมครับผม เสร็จแล้วเนี่ยในโทรศัพท์เราเนี่ยก็เข้าไปที่แอป Do Home นะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ มุมขวาบนเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราเลือกไปที่ Electrician นะครับตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ Socket Wi-Fi นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราใส่อ่า Wi-Fi แล้วก็ Password Wi-Fi นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิก next ไปครับ พอหลังจากที่เราคลิก next เนี่ยเขาจะเขาจะบอกว่าถ้า แอล อี ดี เนี่ยขึ้นสีน้ำเงินนะครับ ก็ให้คลิก next ไปเลยนะครับ หรือถ้าว่าถ้าไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้กดไอ้ปุ่มเนี้ยค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับผมจนกว่าไฟมันจะขึ้น พอมันขึ้นอย่างนี้มาเรียบร้อยแล้วเรากด next ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ หลังที่เรากด next แล้วเนี่ย เราก็ไปที่ setting เหมือนเดิมครับ ที่จะไปค้นหา Wi-Fi ของเจ้าตัว Do Home นี้นะครับผมเอ๊ะไม่เจอ Wi-Fi หรือผมต้องกดค้าง ห้าถึงสิบ นาทีนะ สาม สี่ ห้า โอเค ผมต้องกดค้างก่อนนะครับผม <laughs> อย่าลืมกดค้างนะ พอกดค้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มารอดูว่ามันจะมี Wi-Fi ออกมาไหม น่าจะมีแหละ โอเคนะครับ มี Wi-Fi มา เรากดเชื่อมต่อเลยนะครับผม อย่าลืมกดค้างนะ ผมลืมกดค้างไปนะครับ หลังจากที่พอ Wi-Fi เนี่ยมันทำการ connect เรียบร้อยแล้วผมคิดว่าน่าจะมี notification ขึ้นมาไหม ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ กลับไปที่แอปไป พอกลับมาที่แอปเนี่ย แอปจะขึ้น Please wait นะครับ อันนี้ก็คือทำการเชื่อม Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือ scanning device นะครับ กินเวลาไม่นานครับ รอแป๊บหนึ่งจนกว่าไฟเนี้ยจะจะเลิกแวบ อ่า นี่มันดังแก๊กแล้วแสดงว่าเชื่อม Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราเชื่อม Wi-Fi เสร็จเราก็ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรดี ตั้งชื่อเป็นปลั๊กเลยกัน ไม่คิดมากนะครับ confirm นะ done อ่ะโอเค เสร็จแล้วนะครับ ปลั๊กเราก็จะทำการเชื่อมมาอยู่ที่หน้าสกรีนแล้วนะครับผมในแอปดู Home นะ เราลองเปิดปิดดู โอเค ถ้าปิดก็จะไม่มีไฟ ถ้าเปิดก็จะมีไฟ อย่างนี้นะครับผม โอเค หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ตัวปลั๊กนะครับ แล้วก็คลิกจุด สาม จุดด้านมุมขวาบนนะครับ แล้วเราก็ไปเปิด enable ที่อ่า HomeKit นะครับ HomeKit Mode นะครับ หลังจากที่เราเปิด enable ที่ HomeKit Mode เรียบร้อยแล้วนี่นะครับ เราก็ไปที่แอป Home นะครับ เสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ บวกข้างบนแล้วก็ add accessory นะครับ หลังจากที่เรามาถึงหน้านี้เราไปที่เดิมเลยครับ more options นะครับ โอเค เราเลือกไปที่ outlet ตัวนี้นะครับ add anyway เหมือนเดิม แล้วก็รหัสเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ โอเค แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผมเอ้ยผมถือผมเริ่มเมื่อยแล้วนะ <laughs> ผมคิดว่าน่าจะกินเวลาสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีมั้งที่เขาเขียนอยู่ในคู่มือ จริงๆมันจะมีคู่มืออยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าคนไทยไม่ค่อยอ่านคู่มือ ผมก็เลยทำคลิปสอนดีกว่านะครับผมสำหรับอุปกรณ์ที่รองรับ HomeKit ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวผมชวนคุยนิดนึงนะครับผมอุปกรณ์ชนิดพวกนี้เขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่รองรับ HomeKit นะครับผมแต่ว่าผมจะมีสินค้าสินค้าหนึ่งที่ชื่อว่า HomeBridge ที่กำลังจะขายในช่อง The HYPETECH นะครับจะทำให้อุปกรณ์ที่ไม่รองรับ HomeKit สามารถรองรับ HomeKit ได้นะครับผมโอเคนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วก็กดไปที่เลือกห้องนะครับผมจะเลือกไปที่ห้องผมเองเสร็จแล้วตั้งชื่อผมตั้งชื่อว่า plug โอเค continue อันนี้ display ผมจะเลือกแสดงเป็น outlet นะครับ แล้วก็ done ไปเลย โอเค เสร็จแล้วปลั๊กก็จะมาอยู่เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้นะครับ มุมซ้ายล่างนี่ เดี๋ยวผมจะลองปิดเปิดให้ดูนะ ลองปิดดู อันนี้มันปิดอยู่ ผมลองเปิดก่อน แล้วลองปิดอีกที โอเค เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม
โอเคครับ นี่ก็คือการเซตปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็หลอดไฟ ผมขี้เกียจดึงออกมานะ หลอดไฟอยู่ที่หัวเตียงนะครับผม ก็เป็นไงครับ ชอบไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม คลิปต่อๆไปนะครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นเรื่องของ Home Bridge แล้วนะครับผม เราจะไม่มีการมารีวิวสินค้าอะไรแบบนี้แล้วนะ ผมอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ Home Bridge ก็คืออุปกรณ์ที่สามารถทำให้เราเนี่ยใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้รองรับ HomeKit ให้มารองรับ HomeKit ได้นะครับผมไอ้ที่ไม่ได้รองรับ HomeKit เนี่ยรวมถึงไม่ไม่รวมถึงอุปกรณ์พวกนี้นะ ผมก็ถือว่าอุปกรณ์พวกนี้ที่ผมรีวิวไปวันนี้คือรองรับอุปกรณ์ HomeKit นะครับผม แต่พวกนั้นเนี่ยคือเราจะไม่สามารถ add accessory เข้าไปใน HomeKit ได้เลย แต่ว่าเราจะใช้ HomeBridge เป็นตัวกลางในการ add แทนนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ กดกระดิ่งไว้ เดี๋ยวคลิปหน้า HomeBridge มาแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับอาทิตย์นี้จบกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ